ทำได้ทุกรุ่น iOS ผมเชื่อได้ว่าผมก็ทำได้ ถึงผมไม่มีก็ตาม ใครส่งมาให้ผมทำก็ได้ โทรศัพท์เครื่องไหนที่แบบที่บอกว่าทำไม่ได้ ส่งมาให้ผมทำก็ได้ ถ้าคุณแน่จริง ตอนนี้เสียบสายกีตาร์ ไม่มีบอก เดี๋ยวผมบอกให้แล้วกัน เสียบไปที่ช่องอินอย่างเดียวอันเนี้ย ดูดิแฟนผมจะเสียบช่องอินถูกไหม
นี่ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยอยู่ตามรูปเนี่ย
นี่ ช่องอินนะ บ้า ถูกได้ไง แล้วตัวนี้
อันนี้เสียบกีตาร์
แล้วก็เสียบกีตาร์ด้วย ถ้าไม่เสียบกีตาร์ไม่ติดนะฮะ <laughs> ไปเรื่อยๆนะครับ
Have to say boy chanel ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดแชร์
เธอ ทำอะไร
ดูเฟซ
เฟซเหรอใช้โทรศัพท์อะไรอยู่
Oppo
Oppo อะไร
A52020
Oppo A52020
โอ้รุ่นเก่าแล้วนะ
มา วันนี้เดี๋ยวจะให้ทำคลิปอีกแล้ว
คลิปอะไรวะ
ตกลงจะทำไหม
ใครถามอะไรอีกอะ
มีคนบอกมาว่าใช้โทรศัพท์ซัมซุงเนี่ยมันใช้ได้เลยแต่ถ้าเป็น Oppo อ่ะ มันใช้ไม่ได้ครับคนที่คอมเมนต์มาเนี่ยเขาใช้ Oppo อยู่
แล้วไง
ก็อยากจะทำให้คลิปให้ดูไงใช้ Oppo ไง นี่กับ tank G ไง เชื่อมต่อกันเลยไง
อ๋อ แบบที่เคยทำเหรอ
โอเคไหม ไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อ
คือว่าต่อให้มันมีเสียงเข้าไปที่โทรศัพท์ Oppo
มีคลิปให้หนูไหม
มี
ลองดูก็ได้ หนูได้ยิน
เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่า แฟนผมเนี่ยจะทำให้กีตาร์เข้าไปอยู่ใน tank G แล้ว tank G เนี่ย ให้ไปอยู่ที่มือ
อ่า
ให้ไปอยู่ที่มือถือได้ไง ได้หรือเปล่า นะอันนี้รุ่น Oppo นะ
เดี๋ยวเราต้องอันนี้
A52020 เป็นตัวเก่าด้วย
ให้เขาดูก็ได้
tank G นี่ก็เพิ่งมาเลยนะ เพิ่งมาปี 2024 นี้
อ่า
ให้ดูอุปกรณ์รุ่นนี้ เป็นรุ่นอะไร A52020 แรม8แรม4ใช่ไหมตัวนี้
สี่
แรม4 ROM 128 นะครับอ่ะเรามาดูกันว่าคนที่เป็นผู้หญิงเอ้าผู้หญิงอีกแล้ว
อืม
ได้จับ tank G แล้ววันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า กีตาร์เนี่ยจะเข้าไปที่มือถือ Oppo หรือเปล่า มาดูกันครับก่อนอื่นเดี๋ยวกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันครับ ไปดูกันทำได้ทุกรุ่น iOS ผมเชื่อได้ว่าผมก็ทำได้ ถึงผมไม่มีก็ตาม ใครส่งมาให้ผมทำก็ได้โทรศัพท์เครื่องไหนที่แบบที่บอกว่าทำไม่ได้ส่งมาให้ผมทำก็ได้ ถ้าคุณแน่จริง วันนี้เดี๋ยวผมจะให้แฟนดูคลิปผมนะครับ แล้วทำตาม เริ่มเลย
สวัสดีค่ะ สำหรับคำถาม ที่ถามเข้ามานะคะ ว่า
ซัมซุง
ทำไม
นี่ซัมซุงใช้ไม่ได้ เฮ้ยซัมซุงเนี่ยมันใช้ได้เลยแต่ว่า Oppo เนี่ยมันใช้ไม่ได้ ของผมก็ใช้Oppo อยู่คอมเมนต์เขาว่าเขาบอกมาคนนี้นะครับเขาบอกว่า Oppo เขาใช้ไม่ได้เนาะเดี๋ยวเรามาทำให้ดูแล้วกันนะครับว่า Oppo สามารถที่จะ อัดเสียงกีตาร์เข้าไปที่โทรศัพท์ได้ไหมเวลาเราอัดวิดีโอ ไปลองดูกันครับว่าแฟนผมเนี่ยจะทำได้ไหมไปดูกัน
อันนี้นะคะคลิปอันนี้ ที่เขาถามมา
เปิดเลย
เปิดเลย
เอาไมค์ไปให้เอาไมค์ไปต่อเลย
วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง tank G นะครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ยังไม่เข้าใจกับการใช้ AUX แบบนี้นะครับ นี่คือสาย AUX นะครับ มันมีขีด 3 ขีดและ 2 ขีดนะครับ เดี๋ยวเรามาอธิบายกันว่า ทำงานยังไงบ้างสำหรับสาย 3 ขีดและ 2 ขีดนะครับ เราจะบันทึกเสียง หรืออัดวิดีโอเข้าไปที่โทรศัพท์ได้ยังไงนะครับ เกี่ยวกับ tank G วันนี้รับชมกันให้ดีนะครับ ตามมาดูครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Have to Say Boy Channel อีกเช่นเคยนะครับพบกับผมบอย
ไปก็ได้ต่อไปก็ได้ตรงนี้
ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์ มาดูใกล้
ต่อกลับไปหน่อย
อย่างนี้นะครับ3ขีดและมีขั้วเงินที่เราจะต้องใช้กันก่อนนะครับ สายแรกผมจะมี mark ไว้นะครับ ก็คือเป็นสาย
น้ำติดเลยเนี่ย
3 ขีดนะครับ มันจะมีทั้งหมด3 ขีดและมี
มาให้ดูนี่
อ้าว
ขั้วเงิน4ขั้วนั่นเองนะครับมาดูใกล้
อันนี้คืออะไร
<laughs> สามขีด
สามขีด
สายสามขีดที่เขาพูดกัน
อย่างนี้นะครับ
นี่
แล้วก็ในอีกหนึ่งเส้นเนี่ย มันจะเป็น2ขีดสีดำ
นี่สองขีดค่ะ
2ขีดสีดำแล้วก็มีสีเงินเนี่ย3ขั้ว นะครับผมแบบนี้
กลัวไหมดูดิ
นะครับ เรามาทำความเข้าใจกัน
ดูไงดู
อ๋อ
ตรงนี้นะครับ
ก็สองขีดนี่ไงสามอัน
เราจะบันทึกเสียง เราจะต้องใช้3ขีดนั่นเองนะครับ
แล้วเราเอา
และเปิดเพลงเข้าไปได้ด้วยนะครับ เราต่อโทรศัพท์เข้าไป
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
สมาร์ทแกร็บ
อันนี้คือเขาจะให้
เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เปิดเพลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เดี๋ยว เขาจะให้ใช้สามขีดนี่ไง
กลับไปดิ กลับไปดิกลับไป อันนี้กอกลับก่อนนะ
ตั้งใจดี
นะครับ เราต่อโทรศัพท์เข้าไป
กลับไปเยอะๆดิกลับไปหน่อย
สายแรกผมจะมี mark ไว้นะครับ ก็คือเป็นสาย3ขีดนะครับ มันจะมีทั้งหมด
มันเกินมั้ย
3ขีดและมีขั้วเงิน
มันกอได้นิดเดียวไง
4 ขั้วนั่นเองนะครับมาดูใกล้ๆ
มันก็จะเกินเลย
อย่างนี้นะครับ แล้วก็ในอีกหนึ่งเส้นเนี่ย มันจะเป็น2ขีดสีดำ ตรงนี้นะครับ เราจะบันทึกเสียงเราจะต้องใช้3ขีดนั่นเองนะครับ
โชว์ไหนโชว์นี้หรือโชว์นี้
และเปิดเพลงเข้าไปได้ด้วยนะครับ เราต่อโทรศัพท์เข้าไป สมาร์ทแกร็บเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เปิดเพลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ
พอแล้วเหรอ
อันนี้คือสามขีด
แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ไปเสียบกับที่
สี่ขั้วถูกไหม
tank G สามารถเปิดเพลงได้แล้วก็อัดวิดีโอได้นะครับสำหรับ3 ขีด
3 ขีด เดี๋ยวเราจะลองหรือยัง
นั่นเอง แล้วก็ต่อไปเป็น2ขีด2ขีดนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้สามารถที่จะ
อธิบายอันนี้ให้เข้าใจก่อน
ต่อเข้าไปที่ช่องโทรศัพท์นะฮะทั้งสองเส้นเนี่ยต่อไปที่โทรศัพท์ ช่องโทรศัพท์ของ tank G ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นช่องโทรศัพท์นะครับ ที่ผมชี้ให้ดูนะ
อีกแล้วขาดเยอะอีกแล้ว
สาย2ขีดตัวนี้สามารถที่จะต่อเข้าไปตรงนั้น ทำการเปิดเพลงได้อย่างเดียว ไม่สามารถที่จะบันทึกวิดีโอได้นะครับ
เข้าใจไหม อันนี้เขาบอกว่าไง
เดี๋ยวผมจะมาทดลอง
เปิดเพลงได้อย่างเดียวบันทึกวิดีโอไม่ได้
อะไรให้ดูนะครับ
สองขีดเนี่ย
แล้วก็ ลองสาธิตให้เพื่อนๆดูว่าตัวไหนมันอัดวิดีโอได้
สองขีดเนี่ย เปิดเพลงได้อย่างเดียว
แล้วก็อัดวิดีโอไม่ได้ แล้วเปิดเพลงได้ หรือเปิดเพลงไม่ได้ไปดูกัน
ตัวเองเข้าใจอย่างนี้แล้วปิดวิดีโอ
ตรงนี้ผมจะทดลองเป็น
ตัวเองเข้าใจอย่างนี้แล้วอ่ะ จะใช้ Oppo อัดเสียงกีตาร์ตัวเองต้องใช้อะไร ใช้สายไหน
อันเนี้ย
อัดเสียงและบันทึกวิดีโอ
อ๋อถ้าบันทึกวิดีโอด้วยก็นี้
นะฮะ
สามขีดหรือว่าเสียงเดียว
อันนี้คือเปิดเพลงได้อย่างเดียว
เขาเปิดเพลงเหรออัดเสียงก็เปิดเพลงไม่เหมือนกันหรอ
เปิดเพลงเข้าไปได้อย่างเดียว อัดวิดีโอกับเปิดเพลงมันไม่ใช่อันเดียวกัน
อ๋อ
อัดวิดีโอก็คือเราจะเอาเสียงกีตาร์เนี่ยเข้าไปที่โทรศัพท์ถูกไหม
อือฮึ
ก็คือว่าต้องใช้แค่3ขีด4ขั้วเท่านั้น ถ้าตัวนี้จะอัดวิดีโอไม่ได้เสียงมันจะไม่เข้าไป
เปิดได้แต่เพลง ใจละ
คราวนี้เราจะให้ดูว่า Oppo เนี่ยมันสามารถบันทึก เสียงของกีตาร์ได้ไหม เริ่มเลย เดี๋ยวต่อ เลย
2ขีดก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆ
อันนี้เป็น2 ขีดเรากอไปถึง3 ขีดก็ได้
ขีดเนี่ยจะไม่มี mark อะไรเลย นะครับ ที่ช่อง
ฟังด้วยฟังด้วย
นะครับ เสียบเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ย
นี่อันแรกนะ
เราลองเล่นกีตาร์ดูว่าเสียงมันเข้าไป
มันต้องมาเสียบแบบนั้นก่อนเลยนะ
ไม่กอให้ไปถึง3 ขีดเรา
ที่โทรศัพท์ไหมนะครับ
อ๋อ
จะเอา3ขีด
ผมจะทำการเปิดเพลงในโทรศัพท์ เพื่อให้เสียงมันเข้าไปที่tank G นะครับผม รับชมกันครับ เรามาลองเปิดเพลงเข้าไปดูผมถอดสายออกมาแล้วจากโทรศัพท์เครื่องตรงหน้าของผมนะแล้วก็
พอไปเนาะ
อันนี้เปิดเพลง
นะ เรา
เราต้องการที่จะใช้
ติดไหมนะครับ
3ขีด อันนี้2ขีดอยู่ อันนี้2ขีดอยู่นะ
นี่เป็น mark นะ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า
mark 4 ขีดนะครับผมดู
นะคะ
3ขีดนะอันนี้ 3ขีด4 ขั้ว
เราเสียบเข้าไปตรงนี้ ให้เห็น mark ด้วย
ดูในนี้นะวิดีโออยู่ตรงนี้
นี่เขาบอกว่าให้เสียบตรงนี้
เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ
ให้เสียบ ตัวอะไร
เนี่ย
มานิดนึง
รูปโทรศัพท์
ไม่รู้สีเหลืองอะไร
แล้วเราก็เอาสายต่างๆออกไป
นี่ไม่ได้ใส่หูฟังเลยอ่ะ
ทิ้งเลย
เราก็มีหูฟังอ่ะ ให้ดูหูฟังอ่ะ นี่เรามีหูฟังนะครับ
ใส่ได้ปะ
ให้แฟนผมต่อ
ใส่ได้ปะ
เดี๋ยวจะให้แฟนผมต่อนะครับว่า
โอ้ย
หูฟังต่อตรงไหนนะครับเดี๋ยวจะสอน คนที่บอกว่า Oppo ใช้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะให้แฟนผมสอนเลยนะ
ลองดู เราจะได้ลองดูไปพร้อมๆกันนะคะ
สอนเลยนะสอนเลย
เนี่ย
ไม่ใช่สอนเนี่ยบอกให้ฟังดีกว่านะ
บอก ตามคลิปค่ะ
ต่อตรงไหนหูฟังเนี่ยต่อตรงไหน
เนี่ยมันมีช่องหูฟังอยู่เห็นไหม อันนี้ช่องโทรศัพท์ หูฟังก็เสียบไป
นี่ช่องหูฟังนะครับ
ก็จริง
ต่อตรงไหน ดูนะครับคนที่ใช้ Oppo แล้วใช้ไม่ได้นะครับดูแฟนผมทำนะ
จะเห็นก็มาเห็นแล้ว ก็
ไมค์อยู่นี่ดีกว่าลืม
ดังอยู่
ดังอยู่ใช่ไหม
แล้วก็
ตอนนี้เสียบสายกีตาร์ ไม่มีบอกเดี๋ยวผมบอกให้แล้วกันเสียบไปที่ช่องอินอย่างเดียวอันเนี้ย ดูดิแฟนผมจะเสียบช่องอินถูกไหม
นิ่ม เนี่ยเห็นไหมเนี่ยอยู่ตามรูปเนี่ย
นี่ ช่องอินนะ บะ ถูกได้ไงนะ
แล้วตัวนี้
อันนี้เสียบกีตาร์
แล้วก็เสียบกีตาร์ด้วยถ้าไม่เสียบกีตาร์ไม่ติดนะฮะ <laughs> ไปเรื่อยๆนะครับ ให้ดูกีตาร์นะครับกำลังเสียบกีตาร์อยู่
ไม่มีเสียงจะอะไรเขายังไม่ได้เปิดอ่ะเสียงอะไรวะ
ไม่ได้เปิด เอาออกเอาอย่าเพิ่งเอาไปสวม
อุ้ย ไม้กระแทกอ่ะอุ้ย จะได้ยินเสียงไหมอ่ะไม้มันกระแทกเมื่อกี้
ได้ยิน
เอาละค่ะ ยังไม่ได้เสียบนี่เลยค่ะ
เสียบอะไร
โทรศัพท์
อันนี้คือ Oppo เสียบ ที่ช่องอะไร อันนี้แจ็คเรียกอะไรแจ็ค 3.5 ใช่ไหม
หูฟังเนี่ยเสียบเป็นหูฟัง
แจ็คหูฟังแจ็คหูฟังแจ็คไมค์นี่แหละของ Oppo นะครับ เสียบไปดังตึกอย่างนี้เลยนะ ไม่รู้ว่ามีใครได้ยินเปล่านะดังตึก
ไอทีนะพี่ต่อ
ไม่ต้อง แค่นี้ก็รู้เรื่องแล้ว
แล้วเราก็
แค่นี้แฟนผมก็ทำได้นะครับ
วาง
คราวนี้ต่อไป
เสียบที่โทรศัพท์
เสียบแล้ว
เราก็หยิบกีตาร์ขึ้นมานะครับ
เปิด tank g ไว้เลยจะเปิด tank g เลย
กลับหัวป่ะ
เปิด มันมีปุ่มเปิด
อ้าว
ตัวนี้เป็นตัวเน็กนะ
กดสวิตช์ tank g ขึ้นมานะครับนี่
ต่อไปเป็น
เต็งปรับให้เป็นเสียง clean นะ
กลางมิด middle
วิ
จะเอากีตาร์มา
ทำไง
เดี๋ยวเราปิดให้กัน ปิดวิดีโอลงไป เดี๋ยว อัดวิดีโอ เดี๋ยวผมจะอัดให้ นะอันนี้คือเครื่อง Oppo นะ เดี๋ยวผมจะอัดให้ดูเลยนะครับ
เราเปิด วิดีโอขึ้นมานะครับ อันนี้เป็น Oppo นะครับ Oppo นี่นะ
มันแกะไงอ่ะ
Oppo นะครับ
โอ้ย
เราถ่าย
เอาไม้ไหม เธอต้องใส่อันนี้ด้วยป่ะ
ไม่ต้องตัวเองฟัง
ผมใส่อย่างนี้เหรอ
ฟังว่ามีเสียงไปไหม เดี๋ยวนะอัดวิดีโอก่อน
อ๋อ เนี่ยแล้วดีดเลยเหรอ
เดี๋ยว
นี่ เฮ้ย
มีเสียงไหมเสียงดังไหม
มีค่ะมีค่ะ
ตั้งดีๆตั้ง
มันไปทางไหนหัว
เอามาตั้งให้เห็นก็ได้
อย่างนี้เหรอ
อันนี้ผมอัดอยู่นะอัดอยู่
อุ้ย
ให้เห็น นะครับ
ไม่เห็นค่ะ คุณมาลงมาข้างล่างค่ะ คุณลงล่าง เออ อ๋อต้องเห็นโปโป้ด้วยใช่ไหม
ดีดดิดีดดิเอามือ
ให้หนูทำอะไร
เอามือดีด
อุ้ยทำไมมันไกลใกล้อย่าง
ดีดตรงนี้ดีด
อยู่ตรงนี้
ให้เห็น เห็นไหมดีดดีด แล้วเราจะฟังที่ไมค์นี้ด้วย มันจะเสียงมันจะดีเลย์นะ
ได้ยินค่ะ
ที่ไมค์เนี่ยมันก็จะได้ยินเสียงกีตาร์ตัวนี้ดีดแรงหน่อย วิดีโอเนี่ยก็จะอัดเสียงเข้าไปนะเดี๋ยวเราลองมาฟังดูซิว่า วิดีโอตรงนี้จะมีเสียงกีตาร์ ผ่าน tank G หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราถอด
เธออ่านแล้วเหรอ
เลยนะ
เธออ่านแล้วเหรอ อ๋อมองไม่เห็นเลยเหรอ
เดี๋ยวเรามาดู ให้ฟัง อันนี้มันจะไม่มีเสียงเราพูดอยู่แล้วนะครับ นี่ ไมค์ลำโพงอยู่ไหนวะ
ฝั่ง ข้างล่าง
เอากีตาร์ออกเดี๋ยวเขาจะไม่เชื่อกัน
เก็บก่อน เก็บก่อน
เบาเสียงกีตาร์ไว้
หนัก เบาไงอ่ะ
มีเสียงฟรีไหม
ไม่ได้ยินอะไรเลย
โอเค เดี๋ยวผมจะเอา
โอ้ดัง
เนี่ยรู้เรื่องนะครับ
Nope.
ใช้ได้นะ Oppo ใช้ได้ เห็นหรือยังครับว่า แฟนผมก็ทำได้ คนที่บอกทำไม่ได้เนี่ยผมไม่เชื่อ ส่วนตัวแล้วผมไม่เชื่อ เพราะว่าผมเป็นคนที่ทำเองแล้วทำได้ทุกครั้งและทุกรอบด้วยที่ผมทำนะครับ ผมจึงไม่เชื่อเลยนะครับใครมาพูดว่า เฮ้ยพี่ผม ทำตามแล้วเนี่ยทำไม่ได้เลยทำไงก็ทำไม่ได้ใช้ซัมซุงมันได้ใช้ Oppo มันทำไม่ได้ผมไม่เชื่อครับผมมาทำให้ดูนะครับ วันนี้ก็ สำเร็จนะครับว่า Oppo มันก็ทำได้เหมือนกัน ไม่ว่าโทรศัพท์เครื่องไหนเนี่ยผมใช้ Poco F3 นะครับก็ยังใช้ได้ใช้ vivo ผมก็ใช้ได้ อัดได้หมดทุกตัวอัดได้หมดที่จริงผมไม่อยากทำคลิปมาเพื่อแบบมันไม่ได้ประจานนะผมอยากให้คุณรู้ว่าผมทำได้ทุกยี่ห้อไม่ว่ามันจะเป็นยี่ห้อใดก็ตามบอกเลย แล้ววันนี้ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ผมทำมาให้คุณ ได้ดูได้รู้แค่นี้พอนะครับ แล้วก็ พยายามดูคลิปของผม ให้หลายๆรอบหน่อย เนาะไม่ใช่ดูรอบเดียวแล้วก็ไปตัดสินว่าทำไม่ได้นะครับ ผมไม่รู้ว่าคุณดูแบบไหนแล้วก็ทำไม่ได้นะแต่ว่าแฟนผมดูแป๊บเดียวเขาดูแป๊บเดียวเองก็ทำได้สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของ Have to Say Boy Channel ด้วยกันนะครับแต่ถ้าทุกคนมีคำถามนะครับฝากคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝาก เพจ ขายของไว้หน่อยครับ
อ๋อเพจฟูฟูเจแปนสโตร์นะคะ
เข้าไปดูกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเพจไว้ให้ตรงนี้นะครับ
<laughs> โอ้ย
แล้วก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ไปกดซื้อของก็ได้นะครับเป็นของญี่ปุ่นมือสองนะครับถ้าใครอยากจะ ได้ของญี่ปุ่นแบบนี้ก็ สามารถอุดหนุนเราได้ที่นี่นะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์ให้เราก็ได้นะครับ สำหรับนี้ tank g และพวกเรา ช่อง Have to Say ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน ลาไปก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ